สวัสดีครับพบกับผมหมอยนต์นะครับกับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนนะครับชาวราศีมีนคือผู้เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ กับการพยากรณ์ครั้งนี้นะครับก็ดวง 9 วันนะครับของชาวราศีมีนดวงตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนถึงวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นี้นะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี 3 สำรับเช่นเดิมนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานั้นนะครับหมอยนได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับก็สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้จงบังเกิดสำเร็จขึ้นจริงกับชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับและอะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีมีนนะครับว่าจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับไพ่จะบ่งบอกให้พอได้รู้แนวทางในเรื่องการงานธุรกิจที่จะส่งผลถึงการเงินผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ให้กับชาวราศีมีนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ต่อไปนะครับไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมา ก็จะมีสภาวะอะไรที่เป็นกดดันนะครับที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนหรืออาจจะก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับที่อาจจะ ทำให้ชาวราศีมีนหลายๆท่านอาจจะอยู่ในสภาวะของความกดดันหรืออาจจะขยับกระเยื่อนเคลื่อนไหวอะไรไม่ค่อยได้นะครับก่อนหน้านี้อาจจะอยู่ในสภาวะของความนิ่งนะครับที่จะขยับขยายหรือเคลื่อนตัวอะไรแล้วก็จะส่งผลถึงความบาดเจ็บหรือส่งผลถึงความเสียหายได้นะครับ แล้วก็ทำให้อยู่ในช่วงของการคิดมากนั่นเองคิดกังวลก้าวดาบนะครับ แต่ท่านจะได้รับพลังที่ดีนะครับที่จะมาเกื้อกูลเกื้อหนุน3เหรียญนะครับ ก็สู่ความสำเร็จ3ถ้วยนะครับ ไว้จะบอกอะไรกับชาวราศีมีน ในช่วงนี้นะครับ ก็สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จความเติบโต9เหรียญนะครับความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ สำเร็จหลายๆช่องทางที่จะมีเข้ามาให้กับชาวราศีมีนนะครับแล้วก็ออกจากสภาวะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่ไม่เติมเต็มอะไรที่เป็นอารีก่อนหน้านี้นะครับจะทำให้ท่านก้าวออกจากสถานการณ์นั้น ครับ แล้วก็ไปต่อมาสู่ความสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จนำมาซึ่งความสุขพลังแห่งความรักความอบอุ่นความสามัคคีนะครับก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็น เพื่อน ร่วมงานเพศตรงข้ามหรือจะเป็นหุ้นส่วนก็ตามนะครับหรือใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็เป็นพลังก็มาสนับสนุนส่งเสริม เป็นอาจจะมาเป็นทีมเวิร์กมาเป็นร่วมงานร่วมทีมด้วยกันก็ได้ที่อาจจะมาร่วมกันแก้ปัญหาที่มี ให้กับชาวราศีมีนนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตต่อไปสู่ความสำเร็จ นะครับก้าวออกจากสถานการณ์อะไรที่มันเป็นปัญหาที่เจ็บป่วยนะครับ ไปสู่ดินแดนของที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ที่ดีกว่าที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไปที่9สู่ความมั่งมีสีสุขกับความสำเร็จ10เหรียญนะครับ ไม่ใช่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่จะเกิดขึ้นในช่วง9 วันที่จะ วันที่ 23 ถึง 1 ตุลาคมนี้นะครับสภาวะอะไรที่ทำให้คิดมากนะครับอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้นะครับที่อาจจะชาวราศีมีนหลายๆท่านเจอกับสภาวะของอะไรที่เคลื่อนไหวไม่ได้นะครับที่ทำให้ท่านนั้นมีความอึดอัดกดดันนะครับคิดมากซึ่งบางทีก็อาจจะบางสถานการณ์นั้นไม่ได้ส่งผลกระทบสักเท่าไหร่แต่ว่าบางทีชาวราศีมีนอาจจะคิดมากกังวลมากเกินไปแล้วก็ไม่กล้าในการที่จะขยับกระเยื่อนอะไรมากไปนะครับก็เลยทำให้การงานธุรกิจนั้นไม่กล้าเดินหน้าสู่ความเติบโตสักเท่าไหร่นะครับซึ่งบางทีก็อาจจะมีพลังเข้ามากดดันได้เช่นกันแต่บางทีนั้นก็อาจจะทำให้ชาวราศีมีนกังวลไปเองนะครับเพราะว่าเก้าดาบนั้น เป็นสภาวะของ การงานธุรกิจนั้นอยู่ในระบบระเบียบแบบแผนที่ปลอดภัยนะครับแต่บางทีท่านคิดกังวลจนเกินเหตุแล้วก็เลยอาจจะไม่กล้าในการที่ขยับกระเยื่อนอะไรนะครับจึงบางทีก็ขออยู่แบบนิ่งๆหรือบางทีไม่กล้าเสี่ยงนะครับหรือบางทีเรียกว่า ไม่กล้าที่จะก้าวออกไปด้วยความหวาดกลัวด้วยความหวั่นไหวนะครับก็อย่างที่กล่าวบางท่านอย่างที่คำ ที่เขาเคยกล่าวในลักษณะที่ว่า พอจะยกขาก้าวไปก้าวแรกก็มีกลัวเสียแล้วไม่กล้าที่จะ ก้าวออกไปนั่นเองนะครับด้วยความคิดกลัวหวาดกลัวอะไรจึงอาจจะทำให้คิดกังวลแล้วก็ทำให้ที่ผ่านมาบางทีทำให้ สภาวะการงานธุรกิจของชาวราศีมีนนั้นอยู่ในลักษณะอยู่การนิ่งตัวนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเท่าที่ควรก็ไม่สู่ ทิศทางของความ เติบโตสักเท่าไหร่นะครับแต่ต่อไปนี้ท่านจะออกจากสภาวะที่มันเป็นอริเป็นศัตรูนั้นนะครับไปสู่ของการเดินหน้าสู่ความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมีทั้งทีมเวิร์กนะครับที่เข้ามาปรึกษามีมา ให้เป็นทีมงานที่ร่วมงานร่วมแรงร่วมใจร่วมกันในทิศทางที่ดีบางทีก็จะเป็นหุ้นส่วนนะครับหรือเพศตรงข้ามหรืออาจจะเป็นคู่ครองก็ได้นะครับที่เข้ามาเป็นพลังเกื้อกูลสนับสนุนเป็นทีมเวิร์กกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะส่งเสริมสู่ความสำเร็จสู่ความเติบโตมาร่วมแรงร่วมใจกันปรึกษาหารือกันนะครับแล้วก็ วางแผนกันในทิศทางที่ดีที่รัดกุมส่งเสริมนะครับก็เป็น มีทักษะอะไรดีๆมีอะไรที่ดีๆเข้ามานะครับก็ไปสู่ทิศทางของ การเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเติบโตที่ผ่านมาส่ง ให้ ทิศทางของการงานธุรกิจนั้นอยู่ในสภาวะเรียกว่าเจ็บป่วยต่างการงานต่างธุรกิจหรือมีการอ่อนแอเกิดขึ้นนะครับก็ส่งผลให้ก้าวออกจากสภาวะนั้นสภาวะนั้นจะจบสิ้นลงนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายไปสู่ทิศทางของความแข็งแรงความเติบโตความสำเร็จที่จะมีเข้ามานะครับความเป็นสามถ้วยนะครับทุกอย่างจะได้รับร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันในทิศทางที่ดีนะครับพลัง ของลูกน้องต่างๆนะครับก็เข้ามาเป็นพลังอย่างแข็งแรงเก่งครันนะครับผู้ที่เป็นทีมเวิร์กที่ดีก็เข้ามาปรึกษาแนะนำร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับเพศตรงข้ามหุ้นส่วนหรือคนรักคู่ครองก็เป็นพลังเข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีก็ส่งผลให้ ชาวราศีมีนนะครับต่อไปนี้ออกจากสภาวะ ที่มันไม่เคยเคลื่อนไหว นะครับหรือเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้กับสภาวะของความนิ่งๆนั้นนะครับออกจากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็พุ่งหน้าไปสู่ของการเป็น10 เหรียญความสำเร็จความเติบโตมั่นคงรุ่งเรืองก็จะเข้ามาแทนที่นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับในก็แม้แต่ป้ายใต้สำรับนะครับการรุกคืบหน้าเติบโตต่อไปอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไม่ได้หยุดนิ่งกับความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปการได้พบปะกับหลายๆฝ่ายที่ก็มีประสบการณ์นะครับที่ทำให้เรียนรู้ได้เข้าใจอะไรมากมายการพูดคุยและความคิดเห็นเข้ามาก็นำให้มาประยุกต์มากับเคลื่อนสู่ความเติบโตนะครับเพราะว่าการคุยกันเจรจาอะไรกันก็ส่งผลให้ได้รับแนวความคิดที่ดีมีเป็นพลังเป็นทีมเวิร์กเข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลนะครับแล้วด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับก็เป็นพลัง ดั้งเดิมนะครับที่จะทำให้ท่านคลี่คลายอะไรที่เป็นสภาวะของความมืดมนหรือความครึมความไม่สว่างนะครับก็ไปสู่เส้นทางของความสดใสได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็นำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นในกับชาวราศีมีน9ถ้วยนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นความเป็นมั่นคงเสถียรอย่างมีคุณค่ากับความสำเร็จการบริหารที่มีคุณภาพนะครับก็จะทำให้ท่านนำมาซึ่งความสำเร็จส่งผลรายได้ได้รับผลประโยชน์เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่อง ที่ไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับนี่ก็เป็นเส้นทางของชาว ราศีมีนนะครับในช่วงวันที่ 23 ถึง 1 ตุลาคมนี้นะครับ23 กันยายนถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับการออกจากสภาวะอะไรถ้าหากว่าก่อนหน้านี้มีการหยุดนิ่งไม่กล้าในการที่จะก้าวออกไปสู่ของความเติบโตนะครับอยู่ในวังวนของการคิดมากอะไรก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านออกจากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็ตัดจบอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับในธุรกิจต่างๆจะลงทุนใหม่หรือก็ตามหรืออะไรที่ดำเนินการมาแล้วนะครับก็จะเป็นการตอบโจทย์สู่ความสำเร็จ รุ่งเรืองต่อไปนะครับทีนี้มาดูในเรื่องการเงินของชาวราศีมีนนะครับในช่วงนี้ ช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับการเงินจะเป็นอย่างไรและก็ต้องระมัดระวังอะไรไปอยากจะบอกเตือนเรื่องการเงินให้กับชาวราศีมีนได้รู้บ้างนะครับ2เหรียญนะครับการตัดสินใจการเงิน ที่ได้รับการดูแลนะครับให้ลื่นไหลด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่อาจจะมีการสับเปลี่ยนโยกย้ายเงินเพื่อความเหมาะสมนะครับแต่เงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับใครทำธุรกิจเงินหมุนนะครับจะมีผลกำไรผลประโยชน์เข้ามามากมาย นะครับใครที่ติดขัดปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับมีงานเยอะขึ้นงานเดินหน้าคืบหน้านะครับอะไรที่ก่อนหน้านี้ออเดอร์น้อยหรือการให้บริการอะไรมีผู้มาใช้บริการน้อยก็ทำให้มี การเงินไม่คล่องตัวนะครับแต่ต่อไปนี้ท่านจะต้องตะลุยมากมายนะครับที่ต้องใช้หยาดเหงื่อแรงงานและก็ความคิดของท่านรับมือกับสถานการณ์ของการงานกับที่เข้ามาล้นมือนะครับเพื่อสร้างรายได้รายรับทางการเงินขยัน นะครับก็จะทำให้มีทิศทางการเงินเข้ามามากมาย ให้กับ ชาวราศีมีนนะครับก็เงินหลั่งไหลเข้ามา ด้วยความคล่องตัวขออภัยด้วยนะครับเสียงรถ อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ เงินเข้ามาหลั่งไหลด้วยความคล่องตัวนะครับก็แต่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเงินไม่ได้หลั่งไหลเข้ามาง่ายๆนะครับแต่ก็ระมัดระวังด้วยป้ายขึ้นมาแทรกในใบที่3ของ5ใบนะครับในระหว่างกลางก็ระมัดระวังด้วย3ดาบขึ้นมานะครับ ป้ายอาจจะมาเตือนนะครับเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้ทำไมป้ายถึงขึ้นมาเตือนเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวราศีใดๆนะครับที่ป้ายมักจะขึ้นมาเตือนทั้ง3ดาบทั้ง4ถ้วยทั้ง7ถ้วยนะครับที่กับสิ่งเย้ายวนสิ่งหลอกลวงสิ่งอะไรที่จะมาสร้างความบาดเจ็บให้เกิดขึ้นนะครับก็จะมีข่าวอยู่บ่อยๆให้เกิดขึ้น ที่จะถูกหลอกถูกโกงถูกล่อลวงทางการเงินให้เสียผลประโยชน์อะไรได้ง่ายต้องระมัดระวังนะครับ สามเหรียญนะครับความมั่นคงนะครับการจะใช้จะจ่ายอะไรการจะดำเนินการอะไรทางการเงินช่วงนี้ชาวราศีมีนก็ต้อง อย่าเพิ่งตัดสินใจเพียงลำพังนะครับการจะใช้เงินนั้น ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดๆก็ตามก็ให้คิดพินิจพิเคราะห์กับคนที่ใกล้ชิดคนที่ไว้วางใจได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจจ่ายออกไปนะครับเพราะว่า ป้ายอาจจะออกมาเตือนให้มาระวังครับเพราะอาจจะมีใครมาสร้างสถานการณ์นะครับที่ อาจจะโน้มน้าวให้ท่านนั้น สุ่มเสี่ยงในการที่จะจ่ายเงินออกไปนะครับที่จะทำให้เงินหลั่งไหลออกไปต้องระมัดระวังนะครับก่อนที่จะใช้จะจ่ายอะไรก็ให้ปรึกษาคุยกับคนที่ไว้ใจได้หรือคนที่มีคู่ชีวิตนะครับคู่ครองหรือคนคบกันอยู่ก็ตามหรือใครก็ตามที่เราไว้วางใจได้เชื่อใจได้นะครับก็ปรึกษาในสถานการณ์ต่างๆก่อนที่จะจ่ายเงินออกไปเพื่อความแน่ใจนะครับจะได้ไม่ถูกหลอกถูกโกงไม่ถูกเสียผลประโยชน์อะไรไปนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่5ขึ้นมานะครับ ตัดจบนะครับอะไรที่ส่งผล ในเรื่องของที่จะสุ่มเสี่ยงทำให้เสียเงินนะครับก็อย่าต่อความยาวสาวความยืดนะครับให้รักษาสมดุลท่านก็จะรักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีที่การเงินจะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นรักษาสมดุลทางการเงินที่จะทำให้ท่านมีความสุขและการเงินนั้นมีความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างมั่นคงนะครับเพียงแต่ท่านนั้นต้องมีความสุขุมรอบคอบนะครับใช้เหตุใช้ผลใช้การคิดพินิจอย่างรอบคอบไตร่ตรองและก็การใช้จ่ายก็ให้มีวางระบบระเบียบอย่าง ไม่ ผลีผลามไม่ฟุ่มเฟือยนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยนะครับก็อย่างที่กล่าวมานะครับการจะใช้จ่ายเงินอะไรให้ปรึกษากับคนที่ไว้วางใจได้หรือคู่รักคน คู่ครองก็ได้นะครับก็จะทำให้ปลอดภัยแต่อย่างไรก็ตามเงินนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาด้วยความมั่นคงนะครับบางท่านนั้นกับการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดขึ้นในเรื่องของการงาน ที่จบสภาวะอะไรที่มันไม่ส่งผลถึงรายได้รายรับนะครับแล้วก็ส่งมาถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงที่จะนำมาซึ่งรายได้รายรับสู่ความเติบโตต่อไปนะครับแล้วก็ทำให้การเงินนั้นหลั่งไหลเข้ามามากมายพลิกจากสถานการณ์ของการขาดแคลนนะครับไปสู่ของการเงินที่เข้ามาสนับสนุนอย่างมั่นคงต่อไปในอย่างลักษณะที่เหนียวแน่นนะครับที่เงินหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับกับงานที่เยอะนะครับงานที่มากมายที่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วก็คุ้มนะครับกับการที่ได้มีรายรับรายได้เข้ามาแม้จะมีภาระหน้าที่รับผิดชอบอยู่มากมายก็ตามนะครับแต่ก็เงินก็มามากมายเหลือเฟือพอที่จะให้ท่านนั้นมีเงินมีความมั่นคงแข็งแรงทางการเงินอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ ทีนี้มาดูในสถานการณ์ของความรักบ้างนะครับชาวราศีมีน ในช่วง ที่ 23 กันยาถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับว่า ความรักกับการเปิดไพ่5ใบเช่นกันนะครับว่าจะเป็น ในลักษณะใดในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับ ไอโรเฟนนะครับบางคนก็ยังไม่ถึงวัยนะครับในการที่จะพบรักของคนโสดนะครับก็บางทีก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะมีรักเข้ามาแต่ถ้าใครเข้ามากับความรักในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับถ้าใครได้พบรักขึ้นก็จะเป็นรักที่คู่ดีๆนะครับที่เข้ามาอาจจะด้วย บุพเพสันนิวาสด้วยโชคชะตาวาสนาถูกกำหนดให้มาพบนะครับแล้วก็เป็นคู่คอมมิตเมนต์ที่จะไปสู่ของการใช้ชีวิตคู่อย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมต่อไปนะครับถ้าใครที่เกิดความรักขึ้นในช่วงนี้นะครับแต่ใครที่ไม่เกิดความรักขึ้นก็ยังต้องโสดต่อไปบางทีอาจจะยังไม่ถึงเวลาไม่ถึงวัยหรือบางคนก็อาจจะ เอาใจไปใฝ่ทางธรรมะมากกว่าก็เลยไม่ค่อยมาใส่ใจในการที่จะสะแสวงหาความรักนะครับก็อยู่แบบความสุข แบบโสดๆต่อไปที่ปฏิบัติทางธรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะนำมาซึ่งความสุขความสำราญเบิกบานใจ สีถ้วยบางคนก็อาจจะเบื่อสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้นะครับถึงอาจจะไม่อยากจะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความรักก็ได้สำหรับคนโสดหลายๆท่านนะครับบางทีก็เบื่อไปเลยกับสถานการณ์ของความรักแล้วก็หันใจไปใฝ่ในหลักทางธรรมนะครับไปศึกษาเรียนรู้ทางหลักทางธรรมเพื่อให้เกิดความสงบทางจิตใจเสียมากกว่านะครับดีกว่าที่จะมาใส่ใจในเรื่องของการเสาะแสวงหาความรักบางทีนั้นบางคนก็อยากจะมีความรักก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าไม่ได้ดังใจนะครับรักที่ปรารถนาก็ไม่สมหวังอะไรที่ไม่ต้องการก็มาเสนอให้ตรงหน้านะครับก็เลยไม่ได้ดังใจก็อยากจะ ไปใส่ใจตามการใช้ความสงบต่างใจมากกว่าก็เลยเบื่อ ในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ก็ได้สำหรับบางคนคนโสดหลายๆท่านที่เกิดขึ้นนะครับแต่คนที่จะเกิดความรักขึ้นก็มีนะครับ The Empress นะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับถ้าใครที่เจอความรักขึ้นในช่วงนี้นะครับก็เป็นรักที่ดีๆนะครับที่จะพบกับคนที่โอบอ้อมอารีนะครับเมตตาใจดีคุยกันแล้วก็ตกอกตกใจก็ เข้าใจกันได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่การใช้ชีวิตคู่กันในอนาคตนะครับที่จะเกิดขึ้น ของคนโสดหลายๆท่านเช่นกันที่จะมีความรักเข้ามานะครับแล้วก็ The Hangman ส่วนใครที่ไม่อยากจะมีรักก็อยู่แบบโสดๆต่อไปนะครับ แต่ก็มองโลกอย่างสดใสนะครับหรือบางคนอาจจะมี การรอคอยกับการผูกสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะครับซึ่งบางทีอาจจะเกิดความรู้สึก พึงพอใจใครอยู่สักคนหนึ่งนะครับแต่ก็เพียงเก็บไว้ในใจและก็รอโอกาสรอจังหวะนะครับแต่ช่วงรอนั้นก็สุขสดใสแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ของการที่จะทำให้เสียความรู้สึกแม้จะ ไม่ได้เปิดเผยในความรู้สึกออกไปก็ไม่ได้โอยอาทำให้เป็นทุกข์นะครับก็อยู่แบบสุขสดใสในทิศทางที่ดีมองในแง่บวกแล้วก็ตามสืบตามส่องตามดูเรื่อยๆนะครับถ้าเห็นก็มีความสุขก็มีสุข ใจตามไปด้วยนะครับแต่ถ้า รักยังไม่เปิดเผยไม่สมหวังก็ไม่ได้เกิดความทุกข์ใจอะไรก็อยู่แบบสดใสในทิศทางที่ดีนะครับส่วนบางคนนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับถ้าว่าไปเจอรัก ที่เข้ามาก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนด้วยเพราะบางทีอันอาจจะไปเจอรักที่เป็นปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นให้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนด้วยเส้นสัมผัสของท่านนะครับก่อนที่จะมอบใจไปก็ถ้ารู้แนวทางว่ารักนั้นจะเข้ามาเป็นพิษนะครับก็ตัด ปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับจะได้ไม่สานต่อความรักความสัมพันธ์ให้เป็นรักที่จะมีความยุ่งยากลำบากต่อไปนะครับเพราะบางคนนั้นมีโอกาสนะครับแต่ว่ารักเข้ามาแล้วถ้าตัดสินใจด่วนเกินไปแล้วก็ไม่พิจารณาให้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับก็จะทำให้รักนั้นเกิดเป็นรักที่ยุ่งยากลำบากได้เช่นกันในภายหลังอาจจะไปเป็นตัวสำรองไปเป็นน้อยอะไรของใครเข้านะครับถ้าดูลักษณะแล้วว่า ไม่ได้เป็นรักเพียงหนึ่งเดียวของใครก็ตัดจบนะครับอย่าไป สานต่อในความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในสถานการณ์ของความรักนะครับส่วนคู่ที่ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ แม้นจะบางท่านอาจจะมีสภาวะของการเงาหงอยไปบ้างในบางช่วงบางโอกาสนะครับในความรักความสัมพันธ์บางทีก็จะถูกหลงลืมไปบ้างก็ตามนะครับแต่ก็รู้จักในการที่จะดูแล จิตใจนะครับมองโลกในแง่ดีที่สดใสนะครับก็จะ ปฏิบัติตนอยู่ในหลักธรรมะในความรู้สึกพึงพอใจกับสถานการณ์ต่างๆแม้นจะถูกปล่อยให้ อยู่ในสถานการณ์ของการ หน่อยๆอยู่กับบ้านก็ตามนะครับแต่ก็อยู่ด้วยความสดใสในทิศทางที่ดีนะครับก็ดูแลตัวเองด้วยความ มีคุณค่าในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับก็ทำให้ไม่ได้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์แต่อย่างใดส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหานะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลใจใส่นะครับที่มีการดูแลเอาใจใส่ด้วยเมตตาอบอ้อมอารีนะครับก็ยกระดับความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับบางคู่ก็จะนำหลักทางธรรมะนะครับมาดูแลความรักความสัมพันธ์ให้มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับก็ให้ความทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น มีความแจ่มใสบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของ การที่จะมีทายาทเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นในกับชาว ราศีมีนนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนช่วงวันที่ 23 กันยายนถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ